Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den วันนี้วันที่ I dag er det den åttende mars tjuetjueen. Åttende mars tjuetjueen. Åttende mars tjuetjueen. เห็นวันที่ปุ๊บพูดได้ปั๊บว่า Åttende mars tjuetjueen. Åttende mars tjuetjueen. Åttende mars tjuetjueen. ถึงวันที่แปดแล้วใครเริ่มพอจะติดปากติดหูบ้างแล้วคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วมาฝึกด้วยกันอีกพรุ่งนี้อย่าลืมตอนเช้าๆ สวัสดีค่ะ